สวัสดีครับมื้อนี้เชฟไพภูไทกะเทินสิพาทุกคนมาเดินมากินเช็คอินอยู่งานโรบินฟู้ดตั้งบูธอยู่หน้าโรบินสันสกลนคร เป็นตาสะออนของกินมีเป็นร้อยเมนู เชฟไพได้กินได้ดูและร้องอู้หูเลยครับ รสชาติบ่หืมราคาแหม เว้ายอกครับเว้ายอกรสชาติกระสมราคาธรรมดากับเงินที่จ่ายไป เมนูที่เชฟไพสนใจท่องหลายอยากออกไปทางกับแกม แนมเบิ่งและกระไดน้ำลายก็อยากไหล เลือกบ่วาดบ่ไหวหลายเมนูเสียเหลือเกิน แต่มันก็เป็นตาเดินอยู่ได้ล่ะครับ เป็นหยังก็อากาศเย็นบ่หืมผู้สาวหลายแห เว้ายอกครับเว้ายอกมาเล่นยามแลงนะครับ อากาศเย็นสบาย ถ้าฮ้อนหลายก็ย่างเข้าโรบินสัน มันสิยากหยังปัญหาส่ำนี้ โอ้ยเชฟไพก็เว้าหลายเสียเหลือเกิน อยากให้ทุกคนมาย่างมาเดินเบิ่งเด้อครับ เอามาเปลี่ยนมือจับแน่เงินในบัญชีฮะ จงไว้ซื้อตะเลขบ่ได้อิ่มเด้อสิบอกให้ มามามากินน้ำเดียวเคี้ยวน้ำกัน ลองเปลี่ยนเมนูเบิ่งบ้างกินหลายเฮ็ดละโงกหามันยืงท้อง ไผบ่มักเมนูเผ็ดๆฮ้อนๆ แนวเย็นๆก็มีสมูทตี้ก็มา ราคาจับต้องได้ครับ ย่างไปย่างมาก็เริ่มล้าเลยพาตัวตึงมาเติมพลัง เพิ่นบอกว่ากินอีหยังก็แซ่บแซ่บครับมื้อนี้ เบิ่งแล้วคือสิฟิน กินบ่ลืมหูลืมตาเลยครับแซ่บหลายจะขยับเต้นยามใดจังบ่ฮู้โต ส่วนน้องสาวก็กินโซ่เชฟไพบอกว่าพี่อ้ายมื้อใดเจ้าสิกิน เอาเป็นว่ารสชาติกับราคาก็มีความเหมาะสม เชฟไพก็สิขออนุญาตกินก่อนเด้อครับ
โชคมาทุกพื้นที่โชคดีเป็นของท่านสำหรับมื้อนี้ ขอตัวลาไปก่อน